สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง N1CHGUZ นะครับผมก็วันนี้คือจะมา 1-1 RoV กับแฟนนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมา 1-1 เราไม่ได้มา 1-1 แบบว่ามาลองฝีมือนะ เราจะมา ลองแบบดักพุ่มดูว่า ใครจะแม่นกว่ากันนะ ผมขอเลือกเป็น Krixi นะครับ โอ้โห Krixi นี่ผมบอกเลยว่ามั่นใจมาก โอเคมาถึงหน้าจอไป แต่ว่าอย่ามองนะ อย่ามองนะ ที่เราเล่น skin ไหน
ไม่บอก
อ๋อเหรอ งั้นขอเล่น skin ใหม่เลยแล้วกัน นี่ skin นี้ โอ้ยเล่น skin ห่วงยางดีกว่าที่เราไม่มี เขาเอาแบบ passive หัวร้อนได้ปะ เอาได้ไหม
ไม่ได้ใช้
เอาเหรอ โอเค
เราใช้แค่ skill หนึ่ง
โอเค เดี๋ยวลองดูนะ <laughs> อูร้อนถ้าเปิดพัดลมเสียงจะเข้าใหม่ไหม แต่ไม่ไหวจริงๆ คุณดู ร้อนจัด โอ้ร่างปิดตาเหรอ มา เอา
ออกของไหม
ออกดิ เฮ้ย
ไม่ออกสิ
ไม่ออกมันจะตายปะ
ตายตายตาย ตาย ก็เช็คไปเรื่อยๆ
โอเค ไม่เอาเนาะ งั้นคลิปล่ะ
ไม่เอาคีป
นี่เอาคลิปด้วย โอเค งั้น มาพุ่มไหนดี พุ่มนี้ไหมพุ่ม
พุ่มกลางพุ่มกลาง
โอเค พี่อยู่พุ่มขวานี่เป็นพุ่มซ้ายที่รักนะ ใครจะเริ่มก่อนที่รักเริ่มก่อนเลย เอา
โอเค มา
เริ่มก่อนนะ อย่าเพิ่งนะ เอาเป็นว่า3ตัวนะ ใครตาย3ตัว ห้ามเพิ่มเลือด ห้ามเอาคลิป
โอเค
1 2เริ่มเลย
อุ๊ย พุ่มนี้มันมีปูอ่ะ
เริ่มเลย โอเค ไม่โดน3ตัวนะ 1นับเลย5วิ3วิก็ได้
โอเค
โอเคเนาะ มา ไม่โดน <laughs> เอาเลย เอาเลย โอเค ไม่โดน เอายัง
เอาเลย
อุ้ย โดน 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 เอา2ตัวนะที่เรา2ตัวพอเนาะ2ตัวพอนะ2ตัวพอนะครับทุกคน ขอโทษทีมันดึกแล้วจริงๆ ผมแบบมาทำคลิป ไม่โดนนะ เอาแล้วบอก
อะไร
อุ้ย โดนอะคิวคิวคิว เอาเลย งง ย main mage ปะเนี่ยเอายัง
อะไร
เอา
อะ
<laughs> ยกให้ยกคืนให้ยกคืนให้ยกคืนครั้งหนึ่ง <laughs> ให้ยกคืนครั้งหนึ่ง ให้ยกคืนครั้งหนึ่งเอาที่รักยกคืนไม่รู้เพิ่ม ที่รักกดเพิ่มเลือดที่กดเพิ่มเลือด โอเคมาเอามาอีก
กว ง กวง
<laughs> เอานะหนึ่งสองไป โอเค เอายัง
อะไร
เป็นตะเดินไกลแท้ <laughs> มุมนี้แล้วกัน ไม่โดนว่ะโอ้แล้วอยู่ตรงกลางซะด้วย อยู่ตรงกลางซะด้วย เอาละ เอายีไม่โดนเอายังไงยัง
ไม่เลย
เอายัง
อะไร
พี่ว่าปรับนี้ดีกว่าทั้งยกทั้ง skill หนึ่ง
ไม่
จัดเลย
แค่ skill หนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่เพิ่งดิ มันเห็นอ่ะโอเค เอาเลย โอ้
โดน
จิตวิทยาเหรอ แบบจิตวิทยาแบบว่าพี่คงไม่ไปไหนใช่ไหม จะเอายัง พี่ขอปล่อยมุมนี้ได้ปะ
ไม่
นั่นเหรอ
ก็เอาแค่ตรงมุมนั้น
ไม่โดนว่ะ เอาเลย ทำไมเลือดที่รักเด้งอ่ะ
เด้งได้ไงไม่ได้เพิ่มอีก
ที่รักซื้อรองเท้าไหมเดี๋ยวพี่กดซื้อรองเท้ากัน
ไม่ได้ซื้อ ไม่ให้ซื้อ
ใครเหรอไม่เอาเหรอ โอเคพร้อมยัง
แอบซื้อแล้วปะเนี่ย
พร้อมยังเพิ่งซื้อเมื่อกี้พร้อมยัง
เอามา
โอ้โหมันโดนยากจริงๆนะเนี่ย มันโดนยากจริงนะ
ไม่ยาก
เอาเลย
น่ะไม่ได้อยู่ในพุ่ม
<laughs> ให้พี่หาเดินกัน เอาเลย โอเค ถ้าเป็นเอลสูตายแล้วเนี่ย
หายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอายัง
อะไร
โอ้ยอยู่ปลายพุ่มยังไงก็ไม่รอด เอาเลย โอเค เอาแบบเร่งเวลานะเร่งเวลา
อะไร
อุ
เอ้ย้
ยอีกทีเดียวนะ เอาเลย โอ้ยเอายัง
อะไร
ซื้อของได้ปะนี่
ไม่ได้
เอายัง
เอาเลย
เจ๊ไม่โดน โอ้โหเหงื่อ เอาเลยเหรอ เอานะ โยเกิร์ตนั้นหมดยังใครแพ้กินโยเกิร์ต
เอาเลย มันง่ายไป
เฮ้ยมันไม่โดนว่ะพี่โดนทีเดียวพี่ตายเลยเนี่ย
เอายัง
เอาเลย อุ้ยเกือบตาย เอายัง
เอาเลย
ไม่โดนกดเพิ่มเลือดได้ไหม
ไม่ได้ เอายัง
เอาเลย อุ้ยทีเดียวเท่านั้นแหละแค่นั้นแหละ พี่ว่าที่รักโปรอ่ะจริงๆที่รักโปรแล้วเอาแล้วเหรอ
เอาเลย
โอ้ยอีกทีเดียวเหมือนกันนะเดี๋ยว เอาเลย ว้าย <laughs> เอายังที่รักเอายัง เอายัง
เอาเลย
อย่าเดินนะที่รักเดินไปตรงนี้ที่รักต้องอยู่ตรงนี้ โอ้ยที่บอกแล้วจิตวิทยาพี่สูงนี่นะทีเดียวเท่านั้นแหละ เอาเลย เอา <laughs> เอายัง
เอาเลย
อย่าเดินนะ ที่เราคิดว่าพี่คงไม่ปล่อยไปที่เดิมหรอก <laughs> จิตวิทยา ชนะ
อีกตัวหนึ่ง
ตัวเดียวก่อน ชนะแล้วกินกิน กินอะไรดี ซอสเท่าไหร่
ไม่เล่นด้วยแล้ว
สำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์ไว้นะครับผมกดติดตามแล้วก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมทำคลิปแบบนี้ให้ทุกคนดูอีกสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ Krixi